สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ บทเรียนสามก๊กฉบับคนธรรมดา รายการที่จะหยิบเรื่องราวจากสามก๊กมาเล่าแบบเข้าใจง่ายที่สุด เพื่อให้เราคนธรรมดาอย่างเรา เอาไปใช้กับชีวิตจริงได้ทันที วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหนึ่งที่ละเอียดอ่อนมาก และเกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตาม หัวข้อคือ คนบางคนแพ้เพราะแพ้ใจตัวเอง ก่อนเริ่มตอนนี้ ผมอยากให้คุณลองนึกตามสักนิดนะครับ คุณเคยไหม ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้แย่ ไม่ได้ขี้เกียจ ก็มีความสามารถในแบบของคุณ แต่ทันทีที่เห็นใครบางคน ที่อายุน้อยกว่า แต่สำเร็จกว่า หรือเห็นเพื่อนร่วมงานได้คำชมมากกว่าเรา ใจเราก็เหมือนยุบลงเล็กน้อย ไม่ได้อิจฉาแรงๆหรอกนะครับ แต่รู้สึกผิดหวังกับตัวเองแบบเงียบๆ บางทีเราก็ถามตัวเองว่า หรือเราไม่เก่งพอ เรารู้สึกแพ้ ทั้งทั้งที่จริงๆแล้ว เราไม่ได้แข่งกับใครเลย ความรู้สึกแบบนี้ไม่ใช่เรื่องของความสามารถ แต่มันเป็นเรื่องของใจล้วนๆ ในยุคโซเชียล เรายิ่งเปรียบเทียบตัวเองง่ายขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เปิดขึ้นมาก็เห็นคนประสบความสำเร็จ เห็นคนมีบ้านใหม่ มีรถใหม่ ไปเที่ยวต่างประเทศ หรือมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ แม้เราทำดีที่สุดในแบบของเรา แต่เมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้น ใจเราก็เริ่มสั่นไหว และหลายครั้ง สิ่งที่ทำให้เราแพ้ ไม่ใช่คนอื่น แต่คือความรู้สึกในใจของเราเอง วันนี้เราจะใช้เรื่องของจิวยี่ในสามก๊กมาเป็นตัวอย่างเพื่อให้เราเข้าใจหัวข้อนี้ชัดขึ้นนะครับ
ก่อนอื่นเรามารู้จักชายคนหนึ่งในสามก๊กกันก่อนครับ เขาคือจิวยี่ ถ้าเปรียบในยุคปัจจุบัน เขาก็เหมือนหัวหน้าทีมรุ่นใหม่ ที่ทั้งเก่ง ฉลาด มีภาวะผู้นำ และเป็นที่รักของเจ้านายอย่างซุนกวน เขาเป็นแม่ทัพที่มีทั้งความสามารถและเสน่ห์ วางแผนรบได้ดีเยี่ยม พลังในการสั่งการก็โดดเด่น พูดง่ายๆ คือ เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมาก แต่ปัญหาก็เริ่มขึ้น เมื่อมีคนอีกคนหนึ่ง ก้าวเข้ามาในเวทีเดียวกัน เขาคนนั้นคือ ขงเบ้ง ขงเบ้งก็เป็นอัจฉริยะ ฉลาด วางแผนเก่ง และมองเกมได้ขาด แทนที่จิวยี่จะรู้สึกดี หรือรู้สึกว่า ดีจัง มีคนเก่งอีกคนให้ร่วมงานด้วย หัวใจของเขากลับเลือกอีกเส้นทางหนึ่ง เขาเริ่มเปรียบเทียบตัวเองกับขงเบ้ง เริ่มรู้สึกว่าทำไมขงเบ้งถึงได้รับคำชมมากกว่า ทำไมคนสนใจขงเบ้งมากกว่า ทั้งที่ตัวเขาเองก็เก่งมากเหมือนกัน จากความรู้สึกธรรมดา มันเริ่มสะสมเป็นความคาใจ จากความคาใจกลายเป็นความหงุดหงิด จากหงุดหงิดกลายเป็นความอิจฉา และสุดท้าย หัวใจเขาก็เต็มไปด้วยความค้านแบบแปลกๆ จนเกิดประโยคดังในสามก๊กว่า ฟ้าช่างไม่ยุติธรรม ให้ข้ากับขงเบ้งเกิดมาในยุคเดียวกัน ประโยคนี้สะท้อนหัวใจของคนเก่งมากๆ ที่กำลังแพ้ใจตัวเอง เขาไม่ได้แพ้เพราะแผนน้อยกว่า ไม่ได้แพ้เพราะไม่เก่ง แต่แพ้เพราะหัวใจเขาแคบลงเรื่อยๆ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราหลายคน โดยที่เราอาจไม่รู้ตัวเลย
เมื่อเราเห็นใครบางคนเก่งกว่า หรือประสบความสำเร็จกว่าเรา หัวใจของเรามักมีสองเสียงดังขึ้นมา เสียงแรก เราอยากเก่งขึ้นบ้าง เสียงที่ดีมาก มันผลักดันเราให้พัฒนา ให้เรียนรู้ ให้เติบโต แต่เสียงที่สอง เสียงที่เราไม่กล้าพูดออกมา มันพูดว่า เรามันไม่ดีพอ เสียงนี้อันตรายมากครับ เพราะมันทำให้เรารู้สึกแพ้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้ ทำให้เรามองตัวเองแย่ลง ทำให้เราคิดว่าความพยายามของเราไร้ค่า หัวใจแบบนี้แหละครับ ที่ค่อยๆฆ่าความมั่นใจของเราโดยที่เราแทบไม่รู้ตัวเลย เหมือนจิวยี่ เขาไม่ได้แพ้เพราะขงเบ้งเหนือกว่า แต่แพ้เพราะเปรียบเทียบผิดวิธี เขาใช้การเปรียบเทียบ เพื่อหาข้อพิสูจน์ว่าตัวเองด้อยกว่า ไม่ใช่เพื่อหาความรู้ที่ตัวเองควรเรียนรู้ ในชีวิตประจำวันเราก็ทำแบบนี้เหมือนกัน เราเห็นเพื่อนประสบความสำเร็จ แทนที่จะถามว่าเขาทำยังไงนะ ฉันเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง เรากลับถามตัวเองว่า ฉันมันไม่เก่งเองใช่ไหม เรามองผลลัพธ์ของคนอื่น แล้วเอามาเป็นหลักฐานว่าตัวเองล้มเหลว ทั้งที่จริงๆแล้ว เขาก็มีเส้นทางของเขา เราเองก็มีเส้นทางของเรา สิ่งที่เราต้องการ คือการหาวิธีเปรียบเทียบตัวเอง แบบที่ไม่ทำร้ายหัวใจ และนี่จะนำไปสู่บทเรียนสำคัญ สาม ข้อ ที่ผมอยากฝากไว้ในตอนนี้ครับ บทเรียนที่ หนึ่ง คนเก่งแค่ไหน ถ้าใจแคบก็แพ้ได้ง่ายมาก จิวยี่เป็นตัวอย่างชัดเจนมาก เขามีพรสวรรค์ มีความสามารถ มีคนสนับสนุน แต่หัวใจเขาแคบลงเรื่อยๆ เมื่อเห็นขงเบ้งโดดเด่นกว่า หัวใจที่แคบทำให้โอกาสกลายเป็นภัย ทำให้เพื่อนกลายเป็นศัตรู ทำให้ความเก่งไม่มีคุณค่าเลย บทเรียนที่ สอง เปรียบเทียบได้ แต่ต้องไม่เปรียบจนทำร้ายตัวเอง การเปรียบเทียบถ้าใช้ถูกวิธี มันจะผลักดันเราให้เติบโต แต่ถ้าใช้ผิดวิธี มันจะทำลายความมั่นใจของเราแบบช้าๆ คุณลองถามตัวเองดูง่ายๆนะครับ เวลาเห็นคนเก่งกว่า คุณรู้สึกว่า ฉันอยากเก่งขึ้นแบบเขา หรือฉันมันไม่เอาไหนเลย สองประโยคนี้ต่างกันเหมือนฟ้ากับเหว เพราะประโยคแรกทำให้เราเติบโต แต่ประโยคหลังทำให้เราหยุดเดิน บทเรียนที่ สาม ถ้าอยากชนะให้ลองเทียบกับตัวเราเมื่อปีก่อนๆ นี่คือวิธีที่ช่วยหัวใจได้จริง ไม่ต้องไปแข่งกับทั้งโลก แค่แข่งกับตัวเองในอดีต เมื่อปีก่อน คุณอาจยังไม่กล้าพูดในที่ประชุม แต่ปีนี้คุณทำได้แล้ว เมื่อก่อนคุณอาจจัดการเงินไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณเริ่มเก็บเงินได้แล้ว เมื่อก่อนคุณหายโกรธช้า แต่ปีนี้คุณใจเย็นขึ้นเยอะ นี่แหละครับ คือชัยชนะที่แท้จริง ก่อนจบตอนนี้ผมอยากชวนคุณทำแบบฝึกหัดเล็กๆ ข้อแรก ยอมรับความรู้สึกจริงของตัวเองให้ได้ ถ้าคุณอิจฉา แค่ยอมรับ ถ้าคุณรู้สึกแพ้ แค่บอกตัวเองตรงๆ การยอมรับความรู้สึกทำให้หัวใจเราโล่งขึ้นทันที ข้อ สอง จากคนที่คุณรู้สึกแพ้ ลองเลือกสิ่งหนึ่งอย่างที่คุณเรียนรู้จากเขาได้ ไม่ต้องเยอะ แค่หนึ่งอย่างเล็กๆก็พอ เพราะมันจะกลายเป็นพลังให้หัวใจคุณชนะตัวเอง ข้อ สาม หันกลับมาดูตัวเองในอดีต แล้วถามว่าวันนี้เราเก่งขึ้นตรงไหนบ้าง ถ้าคุณตอบได้เพียงข้อเดียว นั่นหมายความว่า คุณกำลังค่อยๆชนะตัวเองอยู่แล้ว และก่อนจะจบตอนนี้ ผมอยากฝากประโยคหนึ่งไว้ให้คิดนะครับ หัวใจของเราอยู่ในมือเราเองเสมอ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ นี่คือรายการบทเรียนสามก๊กฉบับคนธรรมดา ตอนหน้าเราจะพูดถึงบทเรียนจากขงเบ้ง คนเก่งที่เหนื่อยที่สุด เพราะแบกทุกอย่างไว้คนเดียว แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า และอย่าลืมนะครับ คุณไม่ได้แพ้อย่างที่คิด